ยกได้ไหมหรือตักยกโอ้ยไหนไหนมาโชว์หน่อย โอ้โห ไซส์กำลังดีเลยครับ โอ้โห สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลา มายังหมายคลองพระอุดมครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด6คันครับ ผักตบชวาก็ลอยเป็นช่วงๆครับ น้ำก็ถือว่าไหลไม่ค่อยแรงครับ น้ำก็ออกขุ่นๆหน่อยครับ หมายตรงนี้ก็ร่มรื่นครับ มีต้นไม้ให้ หลบแดดครับ หมายตรงนี้ก็ถือว่าหมายสวยครับถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณ ของหมายครับ ขึ้นไปนู้นก็เป็น โรงเรียนพระอุดมครับ ช่วงนั้นเพื่อนนักตกปลาจะเยอะหน่อยครับเป็นหมายดัง ลงไปนี้ก็ตกได้ตลอดทั้งเส้นครับ มีร่มไม้ให้หลบแดดครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีไซส์สวยๆให้นาๆได้รับชมหรือเปล่าครับสำหรับหมายคลองพระอุดมหมายนี้ ตอนนี้ก็ 8:14 นาทีแล้วครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่10 มกราครับ วันนี้ก็มากับตัวป่วนครับ อยู่ในรถครับยังไม่ได้เอาลงมา กี้ดิก วิ่งตามครับว่าจะไม่เอามาครับ ตรงนั้นมีหมาใหญ่ด้วยครับ ก็เลยยังไม่เอาลงมา เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ สำหรับเหยื่อครับเป็น สูตรลำโบมครับ ผสมไม่ต้องเยอะครับ ผสมหมดค่อยผสมใหม่ ผสมกะว่าออก นิ่มนิดนึงครับ แต่ไม่ต้องนิ่มมาก ตะกร้อครับเป็นตะกร้อ2 เซน เบ็ดจีนุ 0.8 ครับ เม็ดโฟมอย่าใส่ใหญ่เกินไปครับกะว่าให้เบ็ดนอนอยู่หน้าพื้นไอ้ดินพอดีครับ ปั้นเหยื่อเท่ากับลูกไข่ไก่หรือลูกปิงปองครับ ช่วงแรกๆอาจจะปั้นใหญ่หน่อยครับ ค่อยขยับลงมาเรื่อยๆ เม็ดโฟมแปะครับ เวลาปลาเข้าแล้วก็ขยับปั้นเหยื่อลงเรื่อยๆครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นหัวอาหารไก่เล็กครับ หัวอาหารไก่เล็กผมใส่3 ขีดครับ ตัวนี้เป็นหัวอาหารหมูนม หัวอาหารหมูนมผมก็ใส่3 ขีดครับ หัวอาหารก็ต้องนำไปบดก่อนนะครับ ถึงจะเอามาผสมผสาน มันถึงจะเข้ากันได้ดี ตัวนี้ก็เป็นผงกะทิครับ ใส่1 ซองครับ ตัวนี้ก็เป็น หัวตาลครับ ใส่ประมาณ2 ขีดครับ ถ้าน้าไม่มีก็ซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาครับ ซื้อเป็นถุงที่เขาผสมสำเร็จก็ได้ครับ ใส่1 ถุงครับ ตัวนี้เป็นเหมยเขียวครับ เหมยเขียว ใส่1 ถุงครับ ตัวนี้เป็น บัตเตอร์ครับ จะเป็น butter cake หรือ butter อะไรก็ได้ครับ ใส่1 ถุงครับ ตัวนี้ผมซื้อมา35 บาทครับ เป็นปั่นสำเร็จ ตัวนี้เป็นลำโบมครับ ลำโบมเพิ่งทำได้2 วัน ลำโบมผมก็ใส่2 โลครับ ตัวนี้เป็นลำละเอียด ลำละเอียดผมใส่เพิ่มไป2 โลครับ ตัวนี้เป็นขนมปังครับ ขนมปังปั่นขาว ในถุงนี้อยู่ประมาณโลครึ่งครับ ถ้านามีเครื่องปั่นยิ่งดีครับ ปั่นทุกอย่างให้รวมกันเลยครับ ให้เป็นฝุ่น สำหรับ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ครับ คันที่3ฝั่งซ้ายครับ มีอาการแล้วครับ ดึบดึบดึบน่าจะเป็นตะเพียนครับ นึกว่าตะเพียนครับกินเบามากครับดึบดึบดึบสองแต้มติดเลยครับ มาเป็นแพ็คคู่เลยครับ ใส่ก็ถือว่าโอเคครับ โอ้มีอาการแล้วครับ ไซส์ถือว่าโอเคนะครับไซส์ ไม่แต้มแล้วครับกินนี่คันตูดกระดกเลยครับ มีอาการอีกแล้วครับ วันนี้ยังไม่ได้เอาลงเลยครับ โอ้ มันกินนานครับ จนสายหย่อน ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ หลุดไปแต้มครับ โอ้ ใสโอเคเลยครับ ใสถือว่าใช้ได้เลยครับใส ผมลองตีใกล้ไก่ครับ แต่ ตีกลางปลาจะกินดีกว่าครับ เพราะว่าตีไกลไป เหมือนปลาไม่เอาครับเหมือนปลามากินอยู่กลางๆคันนี้กับคัน สุดครับมีอาการ ตะเพียนก็ถือว่าไซส์โอเคครับ โอ้โห ตัวนี้ตีกลางครับ ไซส์ใช้ได้เลยครับไซส์สวยๆ กินที2ตัวติดเลยครับ อุ้ยดุกดิกวิ่งเลยครับเมื่อกี้น่าจะปลากิน โอ้โห ไม่รู้มันกินตอนไหนครับเห็นดุกดิกวิ่ง ใสอย่างสวยเลยครับใสตัวนี้ ตีลง ตึงมือเบาจัง เย็นแน่เลยตายไหม โอ้ ตะเพียนครับใสกำลังดีครับใสทอด โอ้ย โอ้โห มาแล้วครับน้องโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์โลไหมนะ เอาที่ตากะ
ไซโล
ไซโลครับไซโล โอ้โห น้องเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
อยู่แล้ว
อุ้ย
เฮ้ยมีสายเว้ย
เอาเรื่องสายลอยแล้ว
แน่นอน
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยวะเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้ทองว่าอยู่ไอ้ทองว่า
เหมือนมันหมุนมา
ช็อกเกอร์ป่ะ
เออช็อกเกอร์หรือเปล่าวะ มันหมุนมาอุ้ยนิน
หมุนมาไอ้ปนินเลย
มันหมุนไง
เออยกขึ้นได้
โอ้ย มันหมุนไง
สายดี
โอ้ หมุนมาครับนึกว่าตัวใหญ่
ไอ้ทอง
ทองด้วยทองนะ
มาแล้วครับ โอ้ปลานิลครับ ยกได้ไหมหรือตักยกโอ้ยไหนไหนมาโชว์หน่อย โอ้โห ใสกำลังดีเลยครับ มันไม่ได้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้ดีอ่ะ อุ้ย
นินนะมาแล้วเว้ย
อุ้ย อุ้ย ใส ใสสวยครับ
โอ้ยหลุดตรงนี้
อุ้ย อะไรไม่รู้ โอ้หลุดเลย เหยื่อที่ผสมไว้หมดแล้วครับเดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับ ได้เวลากลับแล้วครับ หนีกลับก่อนน้องๆครับ ช่วงบ่ายปลากินห่างครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับวันนี้ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนครับ ใส่สีสวยก็หลายแต้มครับ ใส่ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ